ต้องเลือกตำแหน่งสำรองตามที่เกมมันบอกว่าอะไรมันบอกว่ามีคนเล่นน้อย แล้วมันมี jungle อยู่ตำแหน่งเดียวที่เป็นตำแหน่งสำรองกูไม่สามารถไปเล่น sup ได้เป็นตำแหน่งสำรองไอ้เหี้ยคิดดูแล้วแล้วถ้ากูเล่นมาสามตาติดเนี่ยแล้วคนเป็น mid ที่มาแย่งกูเนี่ยแม่งเล่นควายชิบหายกูรู้สึกเหี้ยยังไงวะกูต้องรู้สึกยังไงวะไอ้เหี้ย
ก็มันก็เล่นนะแค่นั้น
ไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
เดียวเออเลิกเล่น
ห่วย
เออ
คือเล่นในในสิ่งที่กูอยากเล่นยังเล่นไม่ได้เลยไอ้สัตว์
เนี่ย ไปต่อไป
กูเปิด live stream อ่ะ
ปักโจขาวโจขาวน้องไม่ไหว
ไฮโลคืออะไรอ่ะ
ยาว
แซนด์วิชไป
หายเลยเหี้ย
แซนด์วิชไป
โอ้ไอไอฟิตฟิตแอนนอยส์อะยังไม่เคยเล่นฟิตแอนนอย
ไปงั้นก็ไปดิเอาดิดิเฮียไม่รู้
มันแปลมันแปลว่าอะไรวะเฮีย
nostril เหรอลองแปล
ฟิตแอนนอยทิวแปลว่าอะไรวะ
รูจมูก
ฮะ
รูจมูกใช่
ลองลองลอง
ฟิตคือยัดในรูจมูกได้เว้ย
เขาอยู่รูรู
อะไรก็ตามที่ยัดเป็นรูจมูกได้
ถาม
น่าสนใจ
ตอบเลยอันแรก
เอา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 
อันนี้กู
อะไรกูต้องเลือกอะไรอะ
ฟิตแอนหน้าฟิตแอนน้อยน้อยทิวอะ
ไปเลยไปลองไปลอง
อ้าวทำไมกูกดอะไรไม่ได้มันงงมัน
ไม่กล้ากดใน Steam เปล่ากด Steam เด็ก Discord เปล่าไม่กดแต่เว็บ
ไม่ไม่ไม่เข้าเมื่อกี้เผลอเปลี่ยนหน้าไปอันอื่นแล้วกลับมาใหม่เดี๋ยวรอคือวันได้ปะวะ
อันนี้คือใครได้อันดับหนึ่งก่อนพลังชนะเหรอ
มันก็เกณฑ์ให้ถูกอะเนี่ย
หน้าเออมันหน้าลงคะแนนมา
One of our top ranked answers.
ก็คือถ้ามึงได้ที่หนึ่ง
Type your guess on your
อ๋อได้แล้วนี่ไง มา
and hit submit.
เออ
เลย
เอาอะไรดีวะอืม
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
เชี่ย
ได้ละบอกเลยว่ากูโหดอะกูว่ากูน่าจะอันดับหนึ่งแล้วอะแก
พวก
จบ
ไม่รู้แต่ว่าหายอยู่
Nearly up. All
เอ้ยมันได้ด้วยเหรอคำนี้มันได้ด้วยเหรอวะสัส
answers Let's see what happened.
คำแรกของกูคือตัวตัวดีแต่ว่ามันไม่ได้
แม่มึงอย่ายัดเข้า
ตะเกียบไอ้ยาฟิงเกอร์
โอ้โห
อุ้ยยิงที่หนึ่งเลยเหรอ
โอ้โห
ทำไมไม่ได้
เอาเรื่อง
ง่ายคือ
หน้าช่วยเดินได้ไหม
เฮ้ยฟู
หน้าช่วยเดินได้ปะ
Not
อุ้ยเอาความจริงอะ
terrible.
What the fuck?
เฮ้ยอะไร
ดูที่เพื่ออะไรอะ
อ๋อไอ้ที่ปั่นหมูอะ
ฉันบัตร
คาตาบัตร
บัตร
แอร์
เฮีย
อากาศเฉยๆก็ได้ด้วยเหรอ
เป็นโอ้โหเยี่ยคนกัน
ผมต่อจริงเกินเนี่ยไม่ต่อออกฮาเลย
เอาเอาแบงค์ก่อนน้องเอากูชนะ ชนะเกมที่นี่ก่อน
อันนี้ยังไม่เข้า
เฮ้ย ห้ามห้ามตอบห้ามตอบ แบบจริงจังนะได้ละ
Word guesses only, please.
ไม่เอาต่อแน่เลย
ที่เหลือมันก็ยากนะ
เอา เอา
แต่อยากจะตอบอะไรก็ตอบ
เฮ้ยไม่ได้
If you want to smush two words together like peanut butter, just make sure you think it's something other people would
เฮ้ยไงมาละ
เยี่ยมได้เว้ยเชื่อเถอะ
have done. Time's almost up.
เออเสียงเหี้ยวะ
ไม่กระตุก
เสียง
เออ
เนี่ยเสียงเสียงอะไรนี่เสียงไลฟ์จะไลฟ์ไอมันแตก
เออไลฟ์ไลฟ์กูระเบิด
All your answers.
เอากูได้ทีม
Did everyone do?
มาแล้ว
ลงในเรื่องกันเลย
ยัดจมูกพ่อ
แค่เหรียญเหรอ
จมูก
ทำไม่ทัน
inhaler นี่คืออะไรวะไอ้
ยาดมอะ
ในใจคน
ทำไมทำไมมันไม่ใช่ยาดมเหรอ
ไม่น้อยโอ้โหอะไรวะ
ตอนนี้พอดีน้อง
มึง
อุ้ย
ยังลบ
เฮ้ยเฮ้ยสิบหกเอง
แกลบยัดจมูกข้อเดียว
โอ้โหนิ้วเท้าคือมึงนิ้วมือเลยเป็นนิ้วเท้าต่อไอ้สัตว์
ไอ้เดี๋ยวเลยหลังเลขไปเลยอย่างเงี้ย
เฮียเร็วๆเลย
ที่ต้องใส่อันนึงแล้วมันไม่ได้อ่ะ
อุ้ยอันนี้ให้เอาอ่ะให้เอาอันแบบอันนี้ว่ะอันล่างสุดว่ะ
น้อยสุดอะ
เอ
Think
อ
popular, then think of the opposite.
อ้าว
เขียนไงวะ
เฮ้ยมีนี้ด้วยเหรอยึดแม่โหบ้าจัดอ่ะบอกเลยนะอันนี้คือแบบว่ามึงใส่คือมึงบ้าไปแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยมันไม่เหี้ยคิดไม่ออกเลยว่ะเขียนเราไม่ตรงเลยว่ะ
กูว่าน่าจะอยู่อันดับสูงเลยกูสองมาแล้ว
เฮ้ย
ถามจริง
ไม่เจอเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ที่กูใส่คำนี้ไปแล้วมันมีด้วยฟัก
All answers
ผมกูได้ละ
ว่าวันนี้สูงแน่เลยว่ะที่หายแล้วไอ้เหี้ยเลย
โอ้โห
เฮ้ยใช่เหรอนี่ที่มันเยอะกว่านั้นเหรอ
นี่ไง สูงเลย
โอ้โห
เนี่ยต่อเลย
โอ้ผิดอันนะเนี่ยเฮ้ยเล่นผิดอย่างนะ
โอ้ยโหเยี่ยมเอาเรื่องนะ
เฮ้ยท้องโอ้ตกวะ
โดนกู
เปเปอร์
อุ้ยสูง
เลยกูเดาสูงนะสูงเลย
Looking good.
เท้าเฮ้ยโอ้โหร้อยแปดสิบเลยเหรอ
ไอ้ของ
ไม่ให้ผมไม่ยกว่า
ใครจะเอาเท้ายัดจมูกกูถามแค่นี้เลย
อยาก
ที่มึงโกงนะ
สัตว์
Okay. Give me another low-ranking guess.
ไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ยได้แล้วอันนี้ไวไวเดี๋ยว
หัวดีเลย
งานนี้ก็ต้องด้วยเหมือนกันแต่กูว่าต้องได้อันเนี่ย
อะไรดีวะ
เฮ้ยโหไม่มีเลยชิบหายแล้ว
เชี่ยแล้วไงกูไม่รู้จะพิมพ์อะไรอุ้ย
อ่ะพี่แบน
ไอสัตว์ที่นี่เขาได้เฉยเลย
โอ้ยนี่มันต้องของใหญ่ๆเหรอที่หรือกูไม่กูต้องพิมพ์ถามไว้อ่ะ
มันมันต้องเป็นของที่ใหญ่แต่ว่ามันมันแบบมันใหญ่ไม่พอมันแบบใหญ่เกินไม่ได้อะใหญ่เกินมันก็ไม่มี
No.
สเปรย์
No, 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 no,
โอ้ยเหี้ยไม่โอ้ยยุ่งเลยเหรอ
เฮ้ยเหมือนกันด้วย
เฮ้ยแฮ
เฮ้ย
ไม่เดี๋ยวผมยัดมือเขาจมูกด้วยเหรอวะหัดพ่อมึง
แฮตตี้โอ้โห
โอ้
สูง
โอ้โห
แล้วใครมันยัด
ข้าว
ไร
ข้าว
เอาวะ
Looking good.
โซ
อุ้ยโอ้
โอ้มเก่งเกิน
เฮียเอาเรื่อง
บ้างเอาบ้าง
คือความสงสัยในตัวกูตอนนี้
Finally, you have two choices on your controller.
เฮ้ยไม่ให้เลือกเหรอให้เราเลือกเหรอ
ใช่ใช่ ไม้เลือกไม้เลือกก็มึงคิดว่าไหนแบบมันมันสูงกว่า
ไอ้ตัวกับสารคืออะไรวะ
อะไรแบบนั้นแหละที่ได้อ๋อไม่ใช่
แปลว่าอะไรวะ
ตรวจตรวจอะตรวจโควิดอะ
อ๋อ
เออ
ว่า
จะสมองป่ะ
แต่บี
ไม่มองว่ามือล่างว่ะ
เออ
ไอ้ริวมันหลอกไอ้เหี้ยไอ้ริวมันหลอก
จริงนี่มันตอบบี
เอ้ามันมันพอดีอะเฮ้ยเฮียพอดีเหรอ
มัน
เออว่ะกูว่าถั่วกูว่าถั่ว
ความคิดคนนะ
กูว่ากูว่าจริงๆควรเป็นถั่ว
ไอ้นี่เหรอคือ mid lane ที่มันแบบ
เฮ้ยถั่วจริง
ไอ้ถั่ว
ถั่วจริงถั่วจริง
เนี่ยถั่ว
โอ้อะไรวะ
ใครๆเขายัดถั่วเขาจะหมูกันเนาะ
ใครแม่งใช้ถั่วยัดจมูกไว้
เออไอ้ไอ้เอาตัวเอาแต่สบู่ไว้สัตว์
คอตตอน
มาเบิล
Let's see our
ไอ้ที่ถั่วไอ้
โอพี
แม่งมีถั่วสองถั่วเลยฮะ
เอ้ยหมดหมดนี้หนกหมดนี้หนกหมดนี้หนกเอาเอาไอ้
ถั่วอากาศมันโกงไอ้ตอนส้นตีนอ่ะไอ้เหี้ย
ประเด็นคือหมดแต่ว่าแต่ว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรหัวข้อมีแต่หัวข้อเดิมๆไง
น้อย
เออแล้วแล้วพอมึงเล่นแล้วมันจะแบบแป๊บเดียวมันก็หมดละ
ก็เล่นให้ครบนะ
Which massive
เอาหนังไหม
list will you try?
เออ
ได้เอาหนังไหม
พูดมูวี่หรือ
Cast your
one word title คืออะไรวะ
ก็คือ
เอาตัวแต่ตัวนี้เลย
ก็ก็คือชื่อหนังอะชื่อหนังมีแค่หนึ่งค
อืมบอกผมว่า
Got it.
ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวไม่รู้
ำแต่กูไก่ไม้รู้แล้ว
กูคิดออกแล้วด้วยกูกูคิดออกแล้วด้วยอะจริง
กูไก่ไม้รู้แล้วเอาจริงละ
มันมันค่อนข้างค่อนข้างง่ายอยู่อะจริงอะ
Time to guess the best and worst.
แล้วดูหนังน้อยน้อง
ให้กูตอบนะเออกู
ไอ้นั้นไอ้นั้นมันก็ตอบอันดับหนึ่งเลยเหรออย่าอย่าตอบ
ไม่อยากให้คนเราอยากตอบ
เฮ้ย
คนเราอยากเป็นอันดับหนึ่งเหรอวะ คนเราไม่
เออเป็นตัวกันนะ
ไม่มีเหรอวะ
อย่านะ
วะ
คนเราก็อยากเป็นอันดับหนึ่งไว้
เหี้ย
แต่กูไม่ตอบไม่ตอบ
Time's nearly up.
กูจำไม่ได้ว่าอันนี้มันเป็นอันดับอันดับไหนอะไรเดียวได้แค่ว่าแม่งสูงอะไอ้เหี้ยเนี่ย
มึงจำได้ที่มึงตอบเรื่องเดียวกูไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยแม่ง search Google ไอ้สัตว์
เอ๊ะทำไมกูพิมพ์ไม่เจอสักคำเลยคำเหี้ยอะไรกันแน่กูไม่เข้าใจมันหมายความว่าไง
มันคือชื่อหนังเว้ย
โจ
หนังที่มีแค่หนึ่งพยางค์ใช่ไหม
โจนี่ไอ้ฉลาม
ไม่ไม่ใช่หนึ่งพยางค์หนึ่งคำเว้ยหนึ่งคำ
โอ้โหริวมันมันดีเหรอวะเรื่องเนี้ยมัน
ป๊อปล่าไอ้เหี้ยมันไม่ได้ดีน้อง มันป๊อปล่าเฉย
กูนึกไม่ออกเลยพุ่งพิมพ์แต่ยาง
ไททานิกว่ะ
ไม่ออก
เชี้ยอันดับสามโจ๊กเกอร์
คือ
โอ้อะไรวะ
เรือ โอ้ยมันเก่งอ่ะ
เพราะวานเก่งจังวะ
ไม่เอาที่หนึ่งให้
นี่มีวะเฮ้ยมีด้วยเว้ย
ไอ้เหี้ยกูขังคำขังความรู้น้อยเหลือเกินเนี่ย
แต่ว่า มันหนังก็หนังที่เรารู้จักเลยเอาจริงต้องมันเป็นหนังที่เรารู้จัก
Time's almost up.
หลายเรื่องเลย
ตอนแม่งเฉลยอะแม่งแบบว่าตอนแม่งเฉลยแบบแม่งอ๋อจริงเว้ยแต่แบบพอตอนมานั่งคิดเงี้ยแม่งไม่รู้เลยอะไอ้หนังเนี่ย
ไม่ออก
First we have
มึงโดนละ
Promising.
อวตารว่ะ
โอ้ ตา
กูแพ้
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
แพ้แพ้กูแพ้บทเกมมาเนี่ยกูไม่นึกไม่ออกว่าแบบ
ยี่แมน
ก็ซิล่า
ลาเอ้โอ้โหไอ้เหี้ย
เย็นแม่ทาน
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
หนังกากหนังกาก
ทาโฟเวอร์หนังกา
ไว้รถสเปซเออไว้รถสเปซ
เหี้ยหวานสัตว์
เฮ้ยเขาให้ทายหนังต่ำว่ะ
ต่ำวะ
หนัง
The Snake ได้ไหมมีมี The Snake ปะ
ต่ำวะต่ำวะต่ำวะ
ที่ได้ว่ะ
อืม
เชี่ยมันเขียนไงวะกูเขียนไม่เป็น
บอกว่ามันน่าจะไม่ดัง มันก็ดังแหละ
ฮัลโหลแอม
Time's nearly up.
นะ
เชี่ยมันมีคำเหี้ยอยู่วะไม่รู้ด้วยซ้ำอ่ะ
อ่าฮะได้
All answers
ไปไม่กลับ
received.
เอาใหม่ไง
เว้ยเว้ยเว้ย
Did.
แม่งยากมากเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยอันข้างล่าง
โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ยกูทายหนังมันคือหนังดีเหรอวะ Midsommar เนี่ย
ไม่ไม่ไม่
เฉยน้อง
มันต้องมันต้องทายหนังแย่เนี่ย
อ๋อไอ้เหี้ย
ทางคือหนังแย่
ภาพก็ต่ำจังวะ
Looking good.
ด็อกคือ
ไอ้เหี้ย
What the fuck
กูแค่พิมพ์ว่าหมา
นั่นคุยกับพี่อยู่แต่ตอบ
That's not
ไอ้ริวสมัยหนังกูก็ยังก็ยังแย่กว่า แย่กว่า Midsommar อีกเหรอไม่อยากจะเชื่อ
มันเป็นความเห็นอ่ะอืม
ความเห็นที่ popular น้อยที่สุดอะตอนเนี้ย
อืม
อืม
ซึ่งกูไม่รู้ว่าคืออะไรดี
มัวแล้วกูนึกไม่ออก
อ๋อกูรู้ว่าไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะ
อะไรวะ
ไม่รู้ว่าไม่มีหรือเปล่าไอสัตว์ไม่มีได้ไงวะ
เชี่ย
กูรู้แค่นี้
ห่วยเอ้ย
นี่คือจอของไอ้นี่คือมันพูดได้ใช่ไหมที่เรา
พูดได้มันไม่มีมันไม่รู้อะไรอยู่แล้ว
อันนี้อันนี้ไม่แย่เหรอไอ้แย่กูจะตอบอย่างนี้นะไอ้แย่ไม่รู้คิดนะ
Time's almost up.
คิดไม่ออกแล้ว
ไอ้เหี้ยกูคิดไม่ออก
ไอ้เหี้ยทำไมนางเงือกคนดำกูไม่ได้วะเพื่อนเซ็งว่ะ
กูไม่รู้นะไอ้เหี้ยอันนี้กูกดมั่วแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูพิมพ์
คำไม่ออกเลยไอ้เหี้ย
Your
ไอ้เหี้ยพิมพ์ไม่คิดไม่ออกอ่ะ
Let's see what happened.
สัตว์
แม่งยากสัตว์
Oh no.
โอ้
โอ้
โอ้ย
ฟังดีนะใช่ไหม
ดูน
โอ้โหมันแย่ยังไงวะเพื่อนดูที่มัน
กูนึกเคียไม่ออกแล้วไม่ได้ตอบ
เออ
กูไม่ได้ตอบ
อันนี้คือมันตอบมันตอบเอาคะแนนอย่างเดียวแล้วไอ้เหี้ยไม่สนแล้ว
เออเหี้ยหนักไปแย่ขนาดนั้นเลยเหรอน้อง
Oh no.
ไอรอนแมนเหรอ
ไอรอนแมนหนังแย่เหรอวะ
ไม่เอาแค่แบบคนไม่อ่านไม่คิดคิดไม่ถึงไง
โอ้โหไม้ต้นมันเห็นเวอร์ชันนี้ด้วยมันใส่ปีแวร์ได้เลย
ต้องเวอร์ชันสองพันสองพันยี่สิบสี่
คิดไม่ออก
กูมีสุ
เล่นยังไงวะไอ้
มัน
ไอ้แบบ
ไม้ทายให้ทายแบบว่า
บาร์บี้เอ้ย
The list.
อ๋ออันนี้เอ้ยอันนี้มันน้อยกว่าเดี๋ยว
คือโหมดโหมดนี้มันจะให้ให้ทายให้ทายความเห็นที่ popular มากที่สุด หรือความเห็นที่ popular น้อยที่สุดอะ
เฮียอันนี้ยากว่ะนะ
กูว่าง่ายไอ้เหี้ยกูว่าไม่ได้ยาก
ไอ้ไม้มึงรู้ใช่ไหม
แล้วสองอย่างแล้วสองอย่างที่อยู่ตรงหน้ากูนี่พูดให้มึงฟังได้ไหม
How did it play out?
พูดได้อย่าง
อ่า
หน้าจอไอ้ไอ้
ไอ้หน้าจอกูคือหน้าหน้าจอรวมเว้ยหน้าจอรวมของทุกคนเลย
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ Inception
อ๋อมันพูด
เลยอ่ะ
movie เหรอเออว่ะเนาะ
ใช่ใช่
ไม่อัน
Let's reveal the
นี่กูให้เดี๋ยวเดี๋ยวละ
top ten.
มันเออมันตอบคำเดียวไม่ได้นี่หว่าไอ้ Inception ตอบคำเดียวได้นะเออ
อินเตอร์เ
ปีแล้วได้ไหม
And let's see our final scores.
ก็คนกำกับเดียวกัน
ไม่มันมันต้องตอบคำเดียวดิมันตอบไม่ได้
ก็ Interstellar ก็ความ
มันต้องเป็นหนังหนังชื่อ
อุ้ยน้องลา
ใช้คำเดียว
ล่าโหดเกิน
เฮียเซ็งว่ะ
ปินเล่นเปล่าปินเล่นเปล่า
Crawling back to the lobby.
ดูดีกว่า
ดูอีก
รูนดีกว่า
ทัวร์คืออะไรวะทัวร์
มันมันมันเล่นไม่ได้เว้ย demo เล่นได้แค่สองโหมด
อ๋อ
Which topic shall we learn?
แซนด์วิช
เอาอะไรจะเป็นจะไม่เลยอ่ะแต่
เจียมาทำแซนด์วิชดีกว่าเจียทำแซนด์วิช
Intriguing.
ได้
แต่นี่น่าสนใจอยู่
Decided.
เดี๋ยวมึงเจอกูอ่ะใส่วัตถุดิบพิเศษให้พวกมึงอ่ะ
อืม
Time to guess the best and worst of the list.
มีความง่ายๆ
เอาเอาจริงจังหรือเอาเวลาดีกว่านะ
ไม่รู้ตอบละไม่รู้เหมือนกัน
กูตอบแล้วเหมือนกัน
ต้องมีอ่ะ
กูตอบแล้วแล้วกูรู้ว่ามันมีด้วยกูเดาไว้แล้วเออต้องมีคำเนี้ย
กูก็มีของกูของกูก็แบบว่าระดับระดับ
น้องรันน้องรันเฮ้ย
ว่า
เว้ย
ชัวร์เชื่อ
ไปเล่นเล่นไปเล่นไอดี
Time's nearly up.
น้องรันมาจะหมดเลย
เฮ้ยมาไม่อยู่แล้วไม้หลับ
น้องรันไม่อยู่
All answers are in. How did everyone do?
เหี้ยเร็ว
ไอ้ริวมึงเก่งเกิน
เฮียโอ้เกิน
ไงยะ
ทำไมมึงเอาจริงจังจังอะเอาง่ายๆดิ
เปิดโหมดเลย
โอ้แต่ละคนไอ้เฮีย
ทรายทำไมวะทำไมถึงเป็นทรายวะ
แซนก็ต้องมีแซนดิ
เออก็ถูกนะเจียแต่ก็ต้องมีแซนใช่กูตอนแรกกูจะตอบแล้ว
เราไม่ต้องไม่ต้องคิดมากว่าคำที่สองกูจะพิมพ์ว่าอะไร
มามึงจะคงไม่เอาวิชมา
บอกแล้วแหละ
กูว่านะเว้ยมันต้อง
เอาไม่มี
เหี้ย
กูแบบ
มันต้องมีสิ่งนี้เป็นองค์ประกอบเว้ย
เอาไปแคมป์
รูดไปแล้ว
เอ้ามึงกดมึงกด reconnect ได้ปะตอนกูหลุดกูกดรี reconnect ได้นะ
ไอ้มากลับมาแล้วไอ้มาตอบอยู่ตอบผิดเรื่อยๆไอ้มาตอบผิดเรื่อย
I've got all your answers.
โดนกูอีก
Let it play out.
โอ้ย
ถูกมาตู้อ่ะ
Not bad at all.
เหี้ยเร็วแม่งฉลาด
ๆเฮ้ย ไอ้มัน
นี่ไง
ไม่คืออะไรวะ
เออเซอร์ก็ต้องมีขนมปังนี่ว่ะ
คิวคืออะไรวะกูไม่เข้าใจ
อากาศนะ
ความรักเหรอ
love
เอ้า
เฮ้ย
ทำอาหารทำอาหารไม่ใส่ความรักได้ไงวะ
ใส่ความรักไป
ที่กูโหดอยู่นะ
ทำอาหารแล้ว
ไอ้ตอบเหมือนกันแม่งไม่ดีเลยว่ะตอบเหมือนกันแม่งแบ่งกันอ่ะ
รออะไรอ่ะอะไรอ๋อแย่
โอ้โห
พี่ออกแล้วพี่ออกอยู่
กูอยากไม่รู้มันใส่ได้ไหม
เฮียมีจริงด้วยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอะไรไม่ได้
โอ้ย
บอกเลยนะของกูนี่แม่งแบบว่าโคตรระยำอ่ะแบบระยำเลยอะ
ไอ้เหี้ยกูคิดคำหนึ่งออกอีกคำหนึ่งแล้วไอ้สัส
น่าจะได้หารสามต่อคนนะที่ว่า
เฮ้ย
เอออยู่กันนะ
ไม่กูพิมพ์ไปก็คิดว่ามีรอดูเลย
All answers.
เฮีย
ปึ๊บเหมือน
คนเฮียตอบแบบนี้ว่าเฮียเปลี่ยนรู้จริงไอ้เฮีย
I like it.
โอ้ยโอ้
ไอ้เหี้ย
ย
โอ้ร้อยสองเลยเหรอมันน่าเยอะนี่
โอ้โห
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย body fluid อ๋อมันนับนับไปหมดหมดเดียวกัน
แมวไอ้
เหี้ย
ยี่เจคือเหี้ยเลยก่อนไอ้สัสปัญญาอ่อนเกิน
โอ้โห
Oh dear.
โอ้โห
คนเหี้ยอะไรไหนเกิดตอนน้ำไม่ไอ้เหี้ย
เยี่ยมตัวไหน
มึงลงสปิกกับกูไม่ใช่ไหม
ไอ้
เฮ้ยมีด้วยเหรอวะ
คำยังมีอ่ะคำยังมีและอันดับแค่น้อยกว่ากูจะบ้า
Time's almost up.
ว่าหาไม่เจอว่ะ
ใส่ด้วยความรักของมึงน้อง
โอ้โห
เหี้ยไม่เจอเจอน้อง
ไอ้เหี้ยเหมือนที่ไอไอมาส่งให้กูมา
ไอ้เหี้ยหาไม่เจอไม่เจอเลย
แต่ละละ
Promising.
โอ้โหเลือดเหี้ย
โอ้
ต้อง
เลือดเลือด
พยายาม
เลือดโอ้ย
แยมโอ้โห
โอ้ยแย่มันของ
มาผิดหมวดแล้วมาผิดหมวดแล้ว
ใส่ใส่ใส่
ต่อไปครับ
จะได้กินต่อต่อไหมดีกว่าไม่ได้ต่อ
Which do you think is ranked higher on the
ไก่กับกับไอ้เหี้ย
list? Choose now.
มันมันแง่แล้วอ่ะเป็นเป็นกินแซนด์วิชกับกับอันเนียนเหรอวะถ้าไม่เอาไปลนไฟก่อน
คนจริงๆเนี่ยมันก็
ชอบเลย
เลี้ยนหลักกัน
และและและเฮ้ยไก่งวงเนี่ย
ไก่งวงนี่ไก่ไก่งวง
มันเป็นเป็นเมนูที่จริงๆมันก็ต้องต้องมี
And now let's see the
น่าสอบอะไรวะ
ten.
หมูแต่กระดองไอ้เหี้ย
Let's see our final scores.
มึงรู้ว่าว่าได้ตอบตอบไหนเนี่ย
เหี้ยที่สองอีกแล้วไอ้ฟ้า
นิดหน่อยหัวหัวสองสองสองพันนิดนิดเดียว
หมายยำยำ
อันนี้กูน่าหมดแล้วมั้งน่าหมดคำถามแล้ว
อีมอนไปไปว่า
มันมีแค่เหี้ยเนี่ยมีแค่สองอัน
เล่นต่อต่อ
สแควร์สแควร์อะไรครับหมดแล้วเหรอ
มันได้แค่นี้เว้ยได้แค่สองหมด เพราะมันเป็นมันเป็น demo อยู่ตอนนี้
คำถามนี้สี่สี่หมดแล้ว
เออ มันมีแค่เนี้ย
ป่วยใครใครตอบตอบได้อย่างจะเป็นได้
โคตรเหี้ยเลยมาเนียแซนด์วิชแซนด์วิชโคตร
เอากดหมด
แล้ว
รอ demo เนี่ย
ตอนแรกตอนแรกรองเท้าเลยเว้ยเฮียแม่งไม่มีอะ
Three massive lists to choose from.
ฟอส
อะไร
มันเล่นได้แค่นี้ละถ้าถ้ามึงเล่นต่ออย่างงี้ไอ้ที่นั่นมันก็รู้หมด
เปลี่ยนเกมไหมล่ะมันมัน
ตาก็ได้ไปเอาอะไร
เอ๊ะหัวนี้นะหัวนี้นะ
มาไหนอะมันอ่าสักอันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเล่นเล่นเล่นดีกว่า
มันมันเคยเล่นหมดแล้ว
กูเล่นทุกอันไหนริว
เออเล่นเล่นหมดแล้ว
ไงน้อง
นี่มีเกมอื่นแล้วเหรอหาเกมอื่นไหม
ไม่มีพวกมึงพวกมึงมี Jackbox กันอื่นปะล่ะกูไม่มีละกูมีแค่ไอ้เหี้ยเนี่ย Demo ไอ้เหี้ยดอกฟู
ไม่ไม่มีไม่มี
เออมีแค่ดอกฟู
ไอ้ดาวฟูไหม
เพื่อนเพื่อน
อยากเล่นดาวฟูอ่ะ
ดอฟูเล่นตอนนี้กูบอกเลยมึงเหนื่อยแน่นอนตีสามไอ้เหี้ย
Care to switch
เหนื่อยเดียว
teams? My guess.
บ้า
เดียวแล้วก็พักผ่อนเลย
เออดาวฟูอ่ะ
ไม่เอา
ไม่ให้เกินตีสามครึ่ง
ก็พักเถอะเอาแตงเล่นพรุ่งนี้ดีกว่า
เก็บแรงไว้เถอะ
This is square.
โอ้ย
All you need
ไอ้เหี้ย
ไอ้นิวมีดาวฟูแล้ววะใช่ปะ
หมวดสัตว์อีกอ่ะ
ก็อันเดิมเลยอย่าบอกว่า
The square is claimed. A more popular answer in the same range can steal it.
อยู่หมอมเฮียอะไรวะโคตรเฮียเลย
ใช้ได้ได้ได้
เนี่ยนี่เลยนี่เลยติวเลย
เหี้ยเกรียนเกรียนเกรียน
The top red answer in the range unlocks the square, so it can't be stolen.
เราควรที่จะ
เฮ้ยนี่นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
อยู่หมอมนะ
นี่มันมันมีด้วยเหรอวะไอ้สัตว์
เฮ้ยออกนี่นี่ต่อนี่ต่อนี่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 ต่อนี่ต่อนี่เอาสื่อตา
ได้ได้ลอง
นี่นี่
ไปกดกดผิด
อ่าเนี่ยมามา
ไอ้เหี้ยมันตอบมันสู้เลยอากาศ
เอาไม่มีก็ตกฟอไม่ดีไงวะ
ไอ้บอกว่าเฮ้ยไฟตีแดงมันเป็นยอมยอมอยู่วะ
อะไร
ติดศาสตร์แน่ๆเลยสวยเลยขัดได้โอ้ไม่ขัดได้
อากาศตัวเลยขอแบบว่าแบบ
Not high enough to steal.
สุดๆเฮีย
อีเกิล
ไอ้ที่อะไรมันอยู่แล้วรวมมัมคิดอะไรจะอยู่แล้วรวมมัม
ไอ้เหี้ยสิบเอ็ดสิบห้าคนเหี้ย
It'd be a shame.
น้องรันทำอะไรวะ
ไอ้มาไม่อยู่แล้วไอ้มาอยู่แล้ว
น้องรัน
เออ
ไหนดูดิไหนดูดิเล่นอะไรกัน
โอ้มาไม่ทัน
เล่นดอกบัว
เล่นเล่นที่นี่แบบไม่มีเหี้ยเล่นอะไรเกมนี้เนี่ย
อยากเล่นดอกบัว
เล่นจนหมดเล่นแล้วน้อง
Jackbox เหรอ
อยากเล่นดอกบัว
เออมัน demo นะ
ไอเซนปิชา
เหี้ยมันต้องทำอะไรดีวะไอไอริวคิดว่าทำอะไรดีวะ
กลาง
เรื่องน้ำน้ำคิวคิดออกมาแต่ว่านี่ลองลองเนี่ยเนี่ยนี่ว่าเนี่ยหมอเลยแวะแวะได้อยู่
โอบามาไหมโอบามาใส่ใส่
โอบามา
อันนี้ก็ได้
กลางเลย
โอ้ยชนะจริง
เฮ้ย
And that's the
เหี้ย
กูไม่ไม่ธรรมดาจริง
ไอริวมันเก่งจังวะ
แดนซ์สุดชนะเนี่ย
Hello.
ริวเก่งว่ะ
Welcome back to the lobby.
ทำอะไรกันนะแล้วไปไหนไปไหนกัน
หมดแล้วรายการจบแล้วไม่มีแล้ว
เออ
สวัสดีทุกวันสวัสดีทุกวัน
สวัสดี
วันนี้หมดแล้วครับไปนอนเย้
ขี้เกียจอยากเล่นดอกฟูเร็วๆที่แม่งมาดอกฟูแบบนั้น
เฮ้ยนะของไอไอไอซีแบบไม่มีเลยแบบไม่มีเลยว่ะ
หรอ
เหรอ
เอาไม่ใช่หลอนหลอนน้องขอไปคุย
เนี่ยโคตรโคตรโคตรชัวร์เจอเลยเนี่ย
งง
ดอกฟูเนี่ยดอกฟูเนี่ย
กูอยากดูดอกกัน
มันไม่ฟูเลยก็ได้
เล่นเล่นเอาไว้ไม่ไม่มีที่เหลือพอเล่นในเท่าเราอะว่านะมันมันเยอะเออ
โอ้โหแต่กูอยากเล่นดีเท่ากับเตยกันโดนเที่ยต้องเลือกแล้ววะดีเท่าดีกว่า
ตรงหมาล่าบายกินนะ
หมาล่าบายฮิตตัวล็อกวัน
แล้วแล้วพกมึงไปดูไปดูหนังเนี่ยไปดูหนัง
ไม่ไม่ดู
ดูรอบรอบกี่โมงอ่ะหรือว่าไม่รู้เพราะว่าไม่บอก
จบ